สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผม Artist Channel คนเดิมนะครับ วันนี้ก็มีกับเกม The Walking Zombie นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นกันอีกเช่นเคย วันนี้เราก็มีปืนใหม่อีกหนึ่งกระบอกครับผมเป็นปืน แบบนี้เลยครับผมนี่เลยเป็นปืนยาวแบบนี้เลยครับผมตั้งชื่อว่า M1 Garand นั่นเองนะครับผม ซึ่งเป็นปืนยาวที่เขาใช้ในการรบในสงครามโลกครั้งที่ 2 นั่นเองฮะจากนั้นแล้วก็ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับผม หลังจากที่เราผ่าน arena มาแล้ว แล้วก็ไปต่อที่ Day 32 เลยครับผม โอ้ มาที่สถานีตำรวจเลยเหรอเนี่ย เอสถานีตำรวจเนี่ย เอาซะนึกถึง Resident Evil เลยฮะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาทางซ้ายทางขวา มันมาไม่ถูกอะเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นตัวมันอะนั่นไงนั่นไงนั่นไงไอตัวตลกครึ่งตัวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอยิงหัวก่อน เอ้ย อุ้ยเกือบแล้ว มาครึ่งตัวเลยนะคลานมาครึ่งตัวเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแน่จริงก็มาดิ เฮ้ยแน่จริงก็โผล่มาดิ มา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 จะยิงถังระเบิดตรงนี้แน่จริงก็โผล่มาดิ อย่าให้อยู่ตรงนั้นดิ เอ้ยเอ้ย เละทั้งสองตัว level complete ฮ่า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 เอาละท่านผู้ชม แล้วก็ไปลุยต่อกันเลยดีกว่ากับ Day 33 เลยฮะ เราก็ใช้ปืนยาวแบบนี้เลยครับผม แล้วก็แต่ยังไม่อัปเกรดอะไรครับผม แล้วก็ต้องไปลุยต่อใน Day 33 ครับผม ดูซิว่ามันจะมาทางไหน นี่ไงไงไงเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วแต่จริงถังระเบิดระยะไกล เออ นั่นแหละ เอ้ย มันตายยังเนี่ย เอาเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมาตอนไหนวะ โอ้โห มาแบบยังไงอะมาแบบไม่ให้ทันตั้งตัว โอ้โห ประจุก่อน เดี๋ยวนะ มันมีอีกตัวไหมอ๋อไอ้ให้ซอมบี้ตัวธรรมดานี่หว่า ไอ้ที่มันอันตรายที่สุดก็คือไอ้ซอมบี้อะไรนะ ซอมบี้ตัวตลกก็แหละ ที่มันมาครึ่งท่อนนั่นแหละ อันตรายมาก มันมาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยครับผม โอเค มาดิในจิก็โผล่มา อีก 2 ตัวเนี่ยแหละ มา headshot ไปซะ อีกตัว headshot ไปซะ level complete ฮ่าฮ่าบรรจุให้พร้อม อ่ะ ขออัปเกรด spread โอเค ขอ damage ammo reloading อัปเกรดให้เต็ม max ทุกอย่าง โอเค เราพร้อมแล้วที่จะลุยต่อเลยดีกว่าครับผม กับ Day 34 เลยฮะ ที่สถานีตำรวจผีสิงอย่างนี้ครับผม โอ้โห นี่ ซึ่งฉากเนี่ยเต็มไปด้วยไอ้รถตำรวจ เอ้ยมีฮอด้วยตรงนู้นน่ะ เออเดี๋ยวขอยิงซอมบี้ก่อน เอ้ยระยะไกลก็ยิงเป็นเว้ย <laughs> M1 Garand Sniper ยิงหัว ยิงหัวไปซะ เออบรรจุก่อน นี่ อัปเกรดแล้วเนี่ยเต็ม max เนี่ยมันจะบรรจุ reload กระสุนให้ไว อ้าวตะกี้ยิงคนฆ่าตัวตายครับผม มาอีกเหรอ มาอีกเหรอเอ้ยไอตัวตลก ไอตัวตลกเนี่ยจิกโผล่มา ไอ้เอาไอ้วืดวืดโอ้ยโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว อีกตัวหนึ่งเหรอ มาอีกตัว เออ เรียบร้อย อีกสองตัวในจิกโผล่มา นี่ไง เจอแล้วก็ตายซะ มาอีกตัว ขอในจิกโผล่มาก่อนโผล่มาดิ โอ้โห ตัวนี้เหรอ นี่แน่ เรียบร้อย level complete ฮ่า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  เอาละท่านผู้ชมเราจะไปแบบรวดเร็วนะฮะกับ Day 35 กันเลยครับผมโอ้ขอให้ซอมบี้มากี่ตัวเนี่ย11ตัวครับผมแล้วก็มีระลอกซอมบี้อีก2ระลอกด้วยกันนะผม ขอยิงไอตัวธรรมดาดีกว่าตัวยิงตัวธรรมดาเนี่ยมันจะปลอดภัยกว่านะครับผมเดี๋ยวมันมาทางนี้ด้วยก็มีเดี๋ยวนะ เฮ้ยไอ้กล่องล้มกล่องล้มเดี๋ยว ในจิงก็โผล่มาดิไอตัวตลก มาดิเอาเฮ้ยยังไม่โผล่มาเหรอเนี่ยนั่นไงนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วไอตัวตลกนั่นน่ะ เดี๋ยวขอยิงไอตัวธรรมดาก่อนได้ไหม โอ้ยโดนเดี๋ยวโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วเฮ้ยแอปวีซิงแจ้งเตือนโอ้แย่แล้วอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนไหนจิงก็โผล่มานั่นไงเจอแล้วนี่แน่ นี่เดินสองขาเหรอไม่ให้เดินตายไปซะ <laughs> level complete เอาละแล้วก็ไปต่อกันเลยดีกว่าฮะกับ Day 36 กันเลยครับผมดูสิว่าจะมีซอมบี้ตัวไหนโผล่มาบ้าง จะมีนี่ไงเจอแล้วซอมบี้ตัวตลกนี่ ในจิกโผล่มานี่เดินสองขาเลยเหรอตายไปซะเดี๋ยวส่งเคราะห์ให้เดี๋ยวส่งเคราะห์ให้เฮ้ยมีซอมบี้ตัวใหม่เว้ยเป็นทหารซอมบี้ทหารที่ถือปืนฮะเดี๋ยวยิงมันก่อนต้องยิงมันก่อนฮะก่อนที่มันจะยิงเราเฮ้ยเรียบร้อย level complete ไปได้สวย โอเคโอ้เฮ้ยแอปวีซิงโอเคเดี๋ยวไปต่อกันเลยดีกว่ากับ Day 37ครับผมโอเคดูซิว่าจะมีซอมบี้ทหารโผล่มาไหมถ้ามีก็ต้องรีบยิงเลยฮะก่อนที่มันจะยิงเรานี่ไงจริงด้วยต้องยิงมันก่อนเอ้ยเดี๋ยวมันมีอีกฝั่งเหรอนี่มีอีกฝั่งหนึ่งเฮ้ยมันมาแล้วเว้ยยิงมันก่อน ต้องรีบยิงมันก่อนนะก่อนที่มันจะยิงเราเฮ้ยมาตรงนี้ก็มีตรงนี้การอันตรายตรงนี้อันตรายเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเดี๋ยวนี้ซอมบี้ตัวใหม่มันเยอะจังเฮ้ยแน่จริงก็หันหัวมานี่แน่เรียบร้อย บรรจุโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วรู้สึกว่าผมไม่รอดไอเนี่ยไอตัวซอมบี้ตัวตลกมากเลยอะโดนบ่อยโดนบ่อยบ่อยเหลือเกินเฮ้ยให้ตายสิ ตายซะเถอะแก เฮ้ยโอ้ยโดนแล้ว level complete โอ้โห ว้าฮ่าฮ่าให้แอป I am แจ้งเตือน เอาละเราไปต่อกันที่ Day 38 กันเลยดีกว่าครับผมเฮ้ยใกล้ถึง boss fight แล้วเว้ยอีก2ด่านฮะใกล้จะถึงด่าน boss fight แล้วเป็นกำลังใจให้ผมด้วยฮะดูสิว่าจะมีซอมบี้ตัวตลกไหมนี่ไงเห็นแล้ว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 ไอ้ซอมบี้ตัวตลก ไอ้นี่แหละตัวปัญหาเลยไอ้ตัวซอมบี้ตัวตลกเนี่ยมาครึ่งท่อนเนี่ยไม่ชอบเลยอ่ะนี่ตายซะเอ้าเฮ้ยเล่นทีเผลอเหรอนี่แน่เรียบร้อยมาดิเดี๋ยวก็โผล่มาเฮ้ยทหารซอมบี้ทหารเดี๋ยวขอเคลียร์ตัวไหนก่อนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวตลกเหรอ นี่แน่ตายซะ เรียบร้อยมีอีกเหรอแน่จริงก็โผล่มาดิโผล่มาซะ แน่จริงก็อย่าแต่จริงก็อย่าทำหลบๆซ่อนๆดิเฮ้ยแน่จริงก็โผล่มาดิเฮ้ย แน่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 อย่าทำเป็นซ่อนนี่แหละแน่จริงก็โผล่มาตายไปซะแต่แกเฮ้ยทหารโอ้ยโดนยิงโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวตายไปซะเอ้ยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งแน่จริงก็อยู่ไหนแน่จริงแน่จริงอยู่ไหนโผล่มาซะ แน่จริงก็โผล่มาแน่จริงก็โผล่มาเฮ้ย นี่อย่าชักช้าได้ไหมชักช้าแน่จริงก็โผล่มาซะตายไปซะเถอะแกเรียบร้อยโอ้ยอะไรกันเนี่ย โอ้ ได้ปืนใหม่แล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวขอแต่ยังไม่ซื้อนะแต่ยังไม่ซื้อเดี๋ยวไปลุยต่อกันเลยดีกว่ากับ Day 39กับปืน M1 Garand คู่ใจนี่แหละดูสิว่าเอ๊ะนี่ไงตัวปัญหานี่ต้องยิงหัวมันก่อนต้องยิงหัวมันก่อน นี่มันยิงว้าฮ่าฮ่าฮ่าแอป I am โห พี่ผักขมสมาชิก BNK ว้าฮ่าโอ้ยโดนโอ้ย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 เดี๋ยวตายอุ้ยกระเด็นเลย <laughs> กระเด็นเลยเอ้ยอย่า โอ้ยแย่แล้วอุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเฮ้ยทำไมตัวตลกมันเยอะจังวะ ตัวตลกมันเยอะจังเอ้ยเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน ไหนจริงก็โผล่มา โผล่มาดิเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วตายซะเรียบร้อยตัวตลกเยอะจังโว้ย level complete โอเคท่านผู้ชมเข้าสู่ Day 40 ก็คือด่าน boss fight แล้วฮะดูซิว่าจะมีสักกี่ตัวกันแน่โอ้โหพี่เบิ้มพี่เบิ้มโอ้โหยิงเลยฮะต้องยิงเลยต้องยิงเลยยิงเลยเฮ้ยมันมีโล่ด้วยเฮ้ยมีโล่ด้วยมันเอ้ยมันทำอะไรของมันน่ะเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโยนพื้นยักษ์มาเหรอฮะตายซะตายซะแต่แกต้องยิงไม่ยั้งเว้ยต้องยิงหยอดเอ้ยเดี๋ยวมันมีอีกตัวหนึ่งมามันมีอีกตัวหนึ่งมาเฮ้ยจะทำอะไรไม่ให้โยนไม่ให้โยนไม่ให้โยนเลยตาย ยิงไม่ยั้งเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอีกตัวนึงก็โผล่มาดิเฮ้ย เดี๋ยว มันยังไงกันแน่เนี่ยเฮ้ยเอ้ย อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วไอ้ตัวปัญหาเนี่ย เออนั่นแหละโดนไปแล้วหนึ่งดอกโดนไปแล้วหนึ่งดอกเอ้ยตาย เออนั่นแหละเหลือแค่แกตัวเดียวแล้วพี่เบิ้มพี่เบิ้มเอ้ยเฮ้ยเอาโล่บังเหรอเดี๋ยวบรรจุก่อน โยนมาเหรอไม่ให้โยนไม่ให้โยนเอ้ยเฮ้ยวืดวืดกะจะยิงหัวจะยิงไม่โดนเลยอ่ะเฮ้ยบรรจุก่อน แน่จริงก็โผล่มาเฮ้ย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  ปลาเหรอปลาของใส่โอ้ยนี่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 แน่จริงก็โผล่มาโอ้ยโอ้ยเอาโล่ตบอย่าเฮ้ยอย่าแล้วแอบแอบแจ้งเตือนเฮ้ยยิงโอ้ยอีกแล้วตายเรียบร้อยพี่เบิ้มเอ้แน่นโล่เรียบร้อย <laughs> โอเค ดูสิว่าปืนใหม่ที่ว่ามันคืออะไรกันเอ่ยมาดิ มาโอ้แบบเป็นแนวเป็นปืนลูกซองสั้นนะผมซื้อเลยครับผมเดี๋ยว part หน้าได้ใช้แน่ครับผมโอเคแต่ยังไม่ต้องอัปเกรดแต่ขออัปเกรดสักหน่อยนึงนั่นแหละประมาณนี้แล้วกันนะผมโอเคแล้วก็ไปลุย arena กันดีกว่าครับผมตามธรรมเนียมฮะตามธรรมเนียมก็ต้องลุยด่าน arena ดูสิว่าอาวุธในระยะประชิดคืออะไรครับผมมาสิโอ้ นี่เล่นค้อนเลยนะเล่นค้อนเฮ้ยตัวตลกนี่ว่ะเดี๋ยวต้องทุบหัวละโอ้ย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 โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วมาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแล้ว ไม่ชอบเลยว่ะไอตัวตลกเนี่ยไม่ชอบเลยเอ้ยนั่นแหละโอ้ยโดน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 อีกแล้วโดนอีกแล้วเนื้อตายตายซะนี่ต้องกะจังหวะให้ถูกฮะท่านผู้ชม ด่านโบนัสอะไรโอ้ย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 โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายเอาเลือจะตายเอาแล้วเนี่ยโอ้ย เรียบร้อยตายเลยครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ part นี้เลยครับผมโอเคก็สมควรแก่เวลาแล้วครับก็ขอขอบคุณด้วยฮะที่รับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ส่วน part หน้าจะใช้ปืนนี้แล้วนะครับผมในการต่อสู้กับซอมบี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ